ครับ
แล้วก็เจมส์ค่ะมาถึงวันนี้ละ fan meet ของเราคอนเสิร์ตด้วยเป็นไงบ้างกับการความพร้อม
ครับผม ก็เอาจริงๆเราใช้ระยะเวลาในการซ้อมน่าจะประมาณเดือนกว่าๆครับผมก็
อืม
ถามว่าตอนนี้ พร้อมไหม
ก็
ก็พร้อมแต่ก็ยังมีความแบบตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่าเป็น First Fan Con ครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับผม
เห็นบอกว่าสองคนตื่นเต้นมากเมื่อคืนเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นครับ
เมื่อคืนผมซ้อมเสร็จตอนเที่ยงคืนก่อนจะได้นอนก็ประมาณตี
อืม
3ครับ แบบมันนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยมันจะคิดอยู่ในหัวว่าแบบ image เป็นยังไงแล้วพูดตามตรงคือไอ้ตอนไอ้ระหว่างที่เราซ้อมอย่างเงี้ยมีเก็บไปฝันด้วยแบบได้ยินเสียงของครูเบิร์ตอย่างเงี้ย
อืม
ว่าแบบตรงเท้านี้เจมส์ฟังจังหวะหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
มีครับ
ใช่ครับผมผมครับก็จริงๆตื่นเต้นครับผมเพราะว่าจริงๆคอนเสิร์ตนี้เป็นของพวกเราครั้งแรกด้วยที่เหมือนกับใหญ่ขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ทำในหลายๆด้านที่เราเหมือนกับไม่เคยทำอย่างเช่นร้องเอยเต้นเอยหรือว่ามีเซอร์ไพรส์บางอย่างที่อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
เอ้ยแต่ก็เคยลองเคยเต้นเอ
เต้นมาแล้วอะไรเงี้
อ
ไม่
ย
โอ้พี่อันนั้นคือแบบว่าตอนที่เราซ้อมกับตอนที่เราแบบไปเต้นตรงนั้นนั่นคือมันคนละอย่างกันเลยฮะใช่
แต่ว่าเซอร์ อืม ใช่ก็เหมือนกับ
เราอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ fan meet ในต่างประเทศหรือในหลาย ๆ ที่มาแล้วมีสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยพอมาเป็นครั้งที่เป็นของเราจริง
ครับ
ๆ จังๆอะไรเงี้ยเราใส่ความเป็น NetJames เข้าไปมากน้อยขนาดไหน
ก็จริงๆก็ใส่ครับยังมีความเป็น NetJames อยู่ครับผมเพราะว่าคือเรื่องราวก็จะมีทั้งมีหลายอารมณ์แน่นอนครับคือเหมือนกับเศร้าสนุกแล้วก็เหมือนกับ สร้างบรรยากาศหัวเราะเฮฮาให้ทุกคนเหมือนเดิมแน่นอนครับ
เดี๋ยวนะทำไมมีเศร้าด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเออทำไมมีเศร้า
เศร้าเพราะว่ามันกับไม่คือเพราะว่าด้วย
<laughs> พี่เนทหันไปมองข้างๆด้วย
เออ
ไม่ก็แบบว่าเออเมลไงเมล
เออ
อ่
ไง
อ่าใช่เหมือนกับการที่เราจะ
า
melt into you มันทุกคนแต่ละคนอาจจะแบบเจอสิ่งที่ไม่เหมือนกันบางคนเจอความเศร้าความสนุกความแซ่บความอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็อยากให้เป็นทุกคนติดตามดู
เออ
เริ่มละ
แซ่บแค่ไหนคะ
เริ่มแล้วเริ่มหลุดแล้วครับถ้าพี่ถามผมเยอะผมก็จะหลุดเยอะนะครับผม
เริ่มรู้ละ ครับผม
แซ่บแค่ไหนคะพี่เจ
แล้วกันไหน
ก็ต้องรอดูเลยครับผม
อืม
ใครแซ่บกว่ากัน
ใช่ครับ ฮะ
โอ้ยเอาตรงปะ
โอ้โหพี่
เอาตรง
ไฟกับน้ำมันก็ต้องแบบมีความซับที่แตกต่างกันใช่ครับเอาละเริ่มตะกุกตะกักละตอนเนี้ย
ไปกับน้ำ แตกต่างกัน เริ่มหลุดแล้วเนี่ย spoil
เริ่มรู้ละครับผม
ครับผม
ถ้าธีมของงานถ้าเปรียบเทียบเป็นสีสันธีมของเราสีสันประมาณไหน
ก็อย่างชัดเจนเลยเนาะแดงแดงฟ้าแดงน้ำเงินอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็จะเหมือนกับ
โห แดง ใช่ครับผม
คอนเสิร์ตนี้จะดึงความเป็น NetJames ออกมามากขึ้นเหมือนกับว่าโชว์ในหลายๆด้านครับผมที่ผมมั่นใจว่าทุกคนไม่เคยเห็นจริงๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำ
ใช่ครับ อยากจะทำ
ใช่ครับ
อยาก
เราก็ต้องทำการบ้านเยอะเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเรามี
บ้านเยอะ
fan meet มีอะไรที่เป็นกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยพอมาเป็น
ครับ
fan meet คู่ของเราอะ
ตาลอยเลยครับพี่พูดตรง
จริงๆก็เยอะพอสมควรครับผมเพราะว่าเราก็มีการเรียนเต้นเรียนร้องมากขึ้นแล้วก็เรียน skill อื่นๆที่เราจะเอามาใช้ในคอนเสิร์ตเนาะ
ๆซ้อมจนเหนื่อย ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้วก็เราก็ลงกับคอนเสิร์ตนี้มากเลยครับผมเพราะว่าจริงๆ คืออย่างเช่นของตัวผมเนี่ยเพื่อนโทรมาหรือใครโทรมาก็บอกว่าหลังวันที่5ค่อยเจอกัน
อ่า อัดอัดอันไปเนี่ย
ใช่หรือว่า ฮะอัดอั้นมากเพราะว่าเหมือนกับ
พอวันที่6ปุ๊บหายเลย
ไม่หายไปเลย
หายไปเลย
ขอนอนวันหนึ่งครับ
ผมใช่ครับผมขอวัน
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆพวกเราสองคนก็เหมือนกับ เราก็ยังมีงานเรื่อยๆตั้งแต่ตอนที่ก่อนซ้อมอย่างเงี้ยครับผมแต่ สักพักหนึ่งพวกเราก็คุยกันเนาะว่าแบบเอ้ยแบบขอแบบโฟกัสเรื่องคอนเสิร์ตด้วยอย่างงี้คุยกับทางดูมันดิอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเขาก็เลยแบ่งเวลามาให้พวกเราได้ซ้อมมากขึ้นครับผม
อ่าใช่
แต่เราต้องคุยกันยังไงอะเพราะมันเป็นคอนเป็นคอนคู่อะเนาะ
คอนที่ก็ต้องแบบผสมผสานกันความเป็น
เออ
อ๋อ
NetJames
ก็คือมันก็จะแบบคือด้วยความที่มันก็จะเป็นคอนคู่แล้วก็จะมีโชว์ของแต่ละคนด้วยอะไร
อืม
อืม
ประมาณนี้ครับผมมันก็อาจจะมีแบบการสื่อสารในตอนที่แบบว่าเรามาซ้อมคู่กันส่วนใน part ที่แบบ part คนละโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบรับผิดเราต้องรับผิดชอบตัวเราเองแล้วใช่ครับผม
อ่ะ
อืม
งั้นขอถาม part เดี่ยวคนละโชว์
โอ้โหเลือก
ครับ
อ่า
ถามด้วยนะ
ไม่อะคือแบบ
เลือกถามด้วยนะพี่
เดี๋ยว
ปากแอบสั่นเพราะว่ากลัวหลุดหรือเปล่า
สั่นจริงเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
เราออกแบบโชว์ของเรายังไงครับแต่ละคนว่า
คือจริงๆอ่ะ
อยากให้คนเห็นอะไรเอาแค่นี้ก่อน
คือในตัวผมออกแบบโดยที่ว่าอ่ะหนึ่งผมอ่ะเป็นคนเต้นไม่เก่งแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากลองเต้นดูก็เลยคุยกับอ่ะพี่เบิร์ดว่าแบบเอออยากลองเต้นนะอ่ะหนึ่งอ่ะมีแล้วมีการเต้นแล้ว
อ่า
spoil แล้วนะหนึ่งมีการเต้นแล้ว คือ NetJames คอน NetJames ต้องมีเต้นอยู่แล้วจริงๆทุกคนรู้
ผมไม่พูดอะไรเลย
ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่า
เออใช่
ทีนี้เหมือนกับพออ่ะเต้นแล้วก็อีกเพลงอื่นๆก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบ
ครับ
สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำ ในอนาคต
เล่นน้ำอย่างเงี้ย
อ่า
บ่ายเบี่ยงให้
ใบเบี้ยวแบบ
เล่นเล่นน้ำพูด
คือผมเป็นน้ำใช่ปะอยากได้น้ำไม่มาก
เออ
การเลือกเพลงล่ะ
ครับ
การเลือกเพลงก็หนึ่งก็คือบางเพลงอาจจะแบบคุยกับเขาเหมือนกับอ่ะบางเพลงเราไม่รู้ว่าควรเป็นเพลงไหนดีแล้วก็ลองคุยกับ choreograph ว่าแบบ มีเพลงแนะนำไหมแต่ว่าอันไหนที่เพลงที่แบบเรารู้สึกว่าเราชอบจริงๆเราก็จะเอามาเสนอจริงๆครับแต่ผมไม่หลุดชื่อเพลงแน่นอนครับผม
อ่า
อ่า
อ่ะอย่างของ
ครับ
อ่ะ
เจม
เจมส์อ่ะ
เจมาก
ของเจมของเจมอ่ะ
ผมเหมือนกับพี่เนทเลยครับ
อ่า
<laughs> ก็แบบว่า ก็ให้ spoil โชว์ของเจใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นโชว์ที่หลายๆคนน่าจะแบบรู้จักเจมในระดับหนึ่งแล้วว่าแบบชอบแบบไหนชอบฟังเพลงแนวไหนอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่เราจะเอาสิ่งที่เราชอบเหล่านั้นมาขึ้นบน
อืม ครับ
stage เลยอะไรเงี้ยก็เลยเลือกว่าแบบน่าจะจัดเต็มมากตั้งแต่เคยแบบเต้นมาเลยอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าคือ คอนครั้งเนี้ยเหมือนอยากที่จะบอกตัวตนของทั้งสองคนให้มากที่สุดอะไรที่อยากที่จะให้แฟนๆได้เห็น
ใช่ครับ
แบบที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อยากจะให้เห็นในเราเวอร์ชันที่โตขึ้นน่าจะดีกว่าครับเพราะว่าเหมือนกับที่ผ่านมาอะไรประมาณเนี้ยก็ยอมรับว่าเราอาจจะมีทำอะไรที่แบบมัน
อืม ครับ
safe zone เราบ้างอะไรเงี้ยไม่กล้าออกจาก
อืมอืม
comfort zone ครับแต่ก็ถือว่า คอนเสิร์ตนี้ก็เป็นการที่แบบ challenge ตัวเองด้วยมากๆเลย
มาก
นี่คาดหวังแล้วนะเพราะว่าเห็นไปมาแบบเฮ้ยพี่เจมเป็นไฟนี่คือคาดหวังแล้วนะว่ามันต้องร้อนแรงนะ
เออความเป็นจริง
คือนั่งไม่
ใช่
เออ
ติดพื้นแน่นอนเพราะว่าน่าจะร้อนแน่นอนพี่
ครับ ไฟลุกร้อนมาก
เอาตรง
เราให้ทุกคนติดไอ้เครื่องทำความร้อนบนไอ้เก้าอี้ทุก
เออ
ใช่แล้ว
ตัว
เราส่วนน้ำก็คือพี่เอาได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนไหมครับ
เอา
เอาน้ำกับไฟเลยนะเนี่ย
คือแบบไม่สนใจแบบว่าไอ้แผ่นรองร้อนที่นั่งไม่ได้
อ๋อแผ่น อ่ะสนใจก็ที่คุณบอกเคยบอกให้แผ่นรองร้อนก็ร้อนจากร้อนเป็นเย็นนี่เหรอ
ไม่โอเคต่อครับ
เอาไม่เถียงกันไม่เถียงกัน
อ่า
ของพี่
อ่ะแล้วแต่
น้ำคือไงคะต้อง
เออ
เปียกโชกขนาดไหน
ก็จริงๆต้องมีเสื้อเปลี่ยน
<laughs> เริ่ม
ใช่ไหมมีเสื้อเปลี่ยนอันแอบหลุด
ใช่ครับ
spoil นะแต่ไม่บอกนะครับว่าใครต้องเปลี่ยนอะไรยังไงเนาะ
ใช่ ผมบอกเลยว่าคนที่มาดูทุกคนเราเปียก
เปียกจริง
ไม่เปียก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 เหงื่อเพราะว่าแบบเต้นกับเรา
อ่า
นะ
คืออยากให้แฟนๆคือแบบถ้ามีจังหวะลุกเต้นได้เลย
ใช่ครับจริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบได้ enjoy แหละครับแบบก็เหมือนกับเราได้มาแบบว่า มาใช้ชีวิตแบบว่ามาใช้แบบช่วงไอ้เวลาหนึ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
และ
อ่ะขอโอเค
part ที่เราจะต้องมา collab กันล่ะจะเป็นยังไง เมื่อกี้โชว์เดี่ยวของแต่ละคนแล้ว
collab กัน
ต้องรอดูครับ
ต้องมาดูเพราะว่าถ้าพูดเยอะเดี๋ยวหลุด
ใช่
น้ำกับไฟมันจะผสมผสานกันยังไง
น้ำกับไฟเหรอครับ
อันนี้เราก็คิดอยู่นะ
น้ำมันหรือเปล่า
จะเป็นน้ำมันหรือว่าน้ำแข็งหรือว่าเป็นจริงๆมันดูเป็นไฟเย็นกับไฟอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อ่า แก๊สโซลาร์ ไฟม่วง
ไฟ
อ่ะเริ่มจะไปเรื่อยแล้วเพราะว่าเป็นคนไทยโอเค
ใช่ครับผม ไปเรื่อย
ครับผม
ที่
อ่ะ
อ่ะใช่ก่อน
อ่ะถ้าเมื่อกี้ขอกลับไปที่เดี่ยวของแต่ละคนถ้าให้พี่เนทนะ
ครับ
ครับ
บอกสามคำสำหรับโชว์ของเจนที่เราเห็น
อืม
ว่าคนดูจะรู้สึกยังไง
อ่า อันมันจะ spoil ไหมเนี่ย
จำกัดความ
ก็คิดแบบ
เอ้า
อันนิดนึงนิดนึงอ๋อโอเค
ไม่ได้บอกว่าโชว์นี่ไงบอกให้
ก็
คำนิยามสามคำ
เซ็กซี่
โอ้โห
อ่ะเซ็กซี่
เซ็กซี่สองคำแล้วปะเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อันนั้นมันพยางค์
เดี๋ยวเป็นหนึ่งความหมายไง
อ่ะ ก็เซ็กซี่แล้วก็ เท่
อืม
แล้วก็ แซ่บ
อ่า
อ๋อ อ่ะแล้วพี่เจมส์ล่ะคะให้
ขนลุกเลย
ของ
นิยามเขาว่าไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ส้มคือคาดหวังไปไกลแล้วนะตอนนี้
ผม อ่า ส่วนของพี่เน็ตก็
ครับ
น่าจะเป็น เตรงเตรงเตรง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอแล้ว
จริง
ล่าสุดเขาก็คิดแล้วนะ
หน้าตาเลยเหรอ
โอ้เขาคิดไปให้เขาคิดคิด
เออจริงอ่ะจริงจริง
จริงเหรอ
แบบให้คิด
เตเอาเอ้าพี่
อ๋อ
จริงเห
จริง
เตรงเตรงเต
รอ
เต
รงเตรงเตรงเตรง
อุ้ย โชว์เหนืออยู่นะเอาจริง
ฮะ
เตงเต็งเตงอะ
ลาน่านี่อยู่ไหนอะ
ยังไม่ให้เลยเอ้ย
โอเค
ไอ้นะร้านหน้า
ฮะ ไม่เออช่างมาเถอะ โอเคครับผม
ครับผม
อืมแปลว่าแต่พร้อมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็พร้อมครับ
พร้อมครับผมเดี๋ยวก็เนี่ยพอสัมภาษณ์เสร็จก็ต้องขึ้นไปโชว์แล้ว
ก็ขึ้นเลยครับ
อ่ะอยากบอกอะไรแฟนๆคะที่แบบว่า
กับ ที่แบบเฝ้า รอผลงานรอดูผลงานของเรา
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ให้การ
ครับผม
support กับคอนเสิร์ตครั้งแรกของ
อืม
NetJames มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ไม่สะดวกมาแต่ซื้อ
อืม
live streaming เพื่อที่จะดูเราแบบในทางออนไลน์ด้วยนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับ
ครับผมแล้วก็จะบอกว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่พวกเราอยากทำแล้วก็ใหม่ๆแน่นอนครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าก็คือคอนเสิร์ตนี้พวกเราก็เต็มที่จริงๆครับผมก็อันนี้ขอพูดก่อนก็คือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ
ยังไม่โชว์เลยนะคะนี่เหรอ
<laughs> อ่ะไม่ก็บอกพูดไปก่อนเพราะบางทีแบบ
เอาความผิดพลาดก่อนเลยเหรอ
อ่า
การพูดของเราอาจจะแบบสื่อสารผิดด้วยบางทีอะเนาะ
ครับผม
ครับผม
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นนี่หลังจากหมดคอนเสิร์ตนี้แล้วผลงานของเราที่จะมีให้แฟนคลับได้ติดตามมีอะไร
อ๋อก็
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือจะมีคิวถ่ายเรื่องพี่เจตครับเรื่องพี่เจตคนกลาง
ครับ
ใช่ครับผมก็เร็วๆนี้ครับ
ใช่เร็วๆนี้แบบเร็วๆนี้เลย
ใช่เร็วๆนี้จริง
จริงเร็วๆเร็วๆนี้คือพูดได้เลยครับว่าเร็วๆนี้คือเร็วๆเลยครับผมใช่แต่ว่า
นี้เลยเนี่ยเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
ก็จะได้ดูกันแล้ว
ใช่เพราะว่าพวกเราเสร็จคอนพวกเราก็ต้องเตรียมตัวก็เร็วๆนี้เลย
ใช่ครับ โอเคครับผม
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ